พื้นที่ปลอดภัยให้ลูกแล้วว่าโอเค ข้อที่ 1 คือคำว่า creativity บอกอันเนี้ยเรื่อง creative เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยังไง AI มันก็คงมาจับไม่ได้ เพราะ AI มันจะเก่งในเรื่องของการทำ repetitive task หรืองานที่มันทำซ้ำๆกันใช่ไหมครับนี่เป็นยุคของ deep learning เลยก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ คำที่ 2 ก็คือคำว่า coding ก็คือว่า creativity ปลอดภัย ตัว C ตัวหนึ่ง coding ถ้าลูกเรียน coding เนี่ยดีแน่นอน มีงานทำแน่นอน ไปไกลแน่นอน เพราะว่าในยุคที่ยังใช้ AI หรือใช้ machine learning อะไรมากๆเนี่ยยิ่งรู้ data science ยิ่งรู้ coding อะไรพวกนี้ยิ่งน่าจะมีประโยชน์ใช่ไหมครับ แต่ผมว่า 2คำนี้มันถูก disrupt creativity เนี่ยdisrupt อย่างมหาศาลนะครับอันที่ 2 ก็คือตัวคำว่า coding เนี่ย coding เองอย่างที่เขามีคำพูดบอกว่าภาษา coding ยุคใหม่ อาจจะเป็นภาษาคนธรรมดาที่เราคุยกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นแล้วที่อาจจะต้องรู้ภาษา coding นะครับไม่ได้แปลว่าการเรียน coding ไม่สำคัญนะผมว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้นี้มันเก่งภาษาซะเหลือเกินจนมันสามารถคุยกับเราได้สื่อสารกับเราได้เนี่ยเหมือนคนธรรมดาคนธรรมดาก็สามารถสั่งให้ AI ทำอะไรได้
ครับ
ผมว่า 2 C ตัวนี้ที่ C แล้วเนี่ยครับเป็น disruption ครั้งใหญ่ที่มันเปลี่ยนความเข้าใจค่อนข้างเยอะ แล้วพอเราเข้าไปดูตรงนี้ implication หรือว่าผลกระทบมันค่อนข้างลึกเหมือนกัน อย่างเช่นผมชอบอันหนึ่งที่McKinsey ทำออกมาให้ดูครับว่า งานที่จะถูกแทนที่โดยจะหุ่นยนต์ก็ดีจะ AI ก็ดีจะเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยคือในยุคก่อนที่มี generative AI เนี่ยมันจะเห็นเลยว่าถ้าคุณเรียนปริญญายิ่งสูง คุณยิ่งปลอดภัย
ครับ
นะครับ แต่ว่าพอเขาโชว์มาให้เห็นว่าหลังจากนั้นน่ะ ภาพมันกลับกันพอมี generative AI แล้วเนี่ย จบปริญญาโทปริญญาเอกมาเนี่ยความปลอดภัยของงานใน job ตัวเองเนี่ยแทบไม่แตกต่างกับคนที่จบปริญญาตรีหรือน้อยกว่านั้นเลยนะครับจริงๆแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เรียน data science มาเรียน creative เรียนอะไรต่างๆหรือเป็น analyst หรือเป็น economist หรือเป็น finance อะไรต่างๆเนี่ยสามารถถูกแทนที่ได้ง่ายมากนะครับในยุคที่มี generative AI ด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าภาพของ disruption เดิมที่เราคิดว่ามันจะกระทบคนกลุ่มหนึ่งแต่ว่าถ้าเรียนสูงอาจจะไม่โดนกระทบมากเนี่ยมันไม่ใช่ภาพนั้นอีกต่อไปมันกลับหัวกลับตาลปัตรหมดเลย
ครับ
ครับเห็นด้วยกับการ เรียนสูง มีสิทธิ์ตกงานครับอันนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเรียนสูงหรือเรียนต่ำ แต่ถ้าเรียนสูงทำงานไม่ตรงอาชีพการงานก็มีเสี่ยงตกงานสูงเพราะฉะนั้นในยุคแบบนี้คุณจะก้าวพ้นมันยุคนี้ได้ยังไง วิธีแก้ก็คือ 1 เรียนให้ตรงกับโมเดลอย่างเช่นโมเดล 1-7 คุณเรียนตรงไหม2ทำงานให้ตรงโมเดลเนี่ยสำคัญมาก แล้วคุณจะรอดจากยุค 5G 6G นี่คือทางรอดให้ไปค้นหาที่เว็บไซต์ Pojacademy ว่าเรียนคุณคือคนโมเดลอะไรนี่สำคัญแต่ถ้าเลือกได้มิติเวลาที่เราไปเรียน take course reskill upskill เนี่ยว่าเราจะใช้ได้ไม่ได้เนี่ยต้องไปค้นหาที่เว็บไซต์ Pojacademy นี่คือทางรอดของยุคสวัสดีครับ